วันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของเมืองสตุตการ์ดซึ่งช้ากว่าเวลาที่กรุงเทพมหานคร 5 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับ โรงแรมเลอเมริเดียง สตุตการ์ด พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินพร้อมภริยา นายพินเทพเทวกุลณอยุธยา กงสุลใหญ่ณนครมิวนิกและภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้ง3เหล่าทัพประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี จากนั้นประทับรถบัสพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมเลอเมริเดียงชตุตการ์ดไปเมืองคอนสตันซ์สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ในตอนบ่าย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถบัสพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมสไตเกิร์นเบอร์เกอร์อินเซอร์โฮเทลเมืองคอนสตันซ์สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ไปเมืองโลซานสมาพันธรัฐสวิส โลซานเป็นเมืองหลวงของรัฐโว อยู่ทางภาคตะวันตกของสมาพันธรัฐสวิส ห่างจากนครเจนีวาไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 62 กิโลเมตร เมืองโลซานเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากที่สุดเมืองหนึ่งในสมาพันธรัฐสวิส มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 4 ในสมัยที่ชาวโรมันเข้ามาตั้งหลักแหล่งอยู่ริมฝั่งทะเลสาบเจนีวา ในเมืองมีอาคารตั้งแต่สมัยคริสตศตวรรษที่ 12 ถึง 14 เวลา 19 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงแรมโบลีวาชปาลัสโลซาน เมืองโลซาน สมาพันธรัฐสวิส นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและภริยา นางสุภัตราศรีไมตรีพิทักษ์ เอกอัครราชทูต ผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา และนายฮันส์ ยาคอบโรธ คู่สมรส นางพิมชนก ฟิตฟิลด์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลก และองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ณ นครเจนีวานางกอบลาภโปสากฤษณะ นายกสมาคมนักเรียนเก่าสวิส ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ข้าราชการคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา 21 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสวนและพิพิธภัณฑ์พฤกษศาสตร์รัฐโว สวนและพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2088 เพื่อศึกษาและอนุรักษ์พันธุกรรมพันธุ์พืชท้องถิ่นทำให้ประชาชนมีความตระหนักรู้เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพและให้ประชาชนศึกษาและเข้าใจธรรมชาติปัจจุบันฝ่ายวัฒนธรรมของรัฐโวดูแลและขึ้นทะเบียนเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่มีความสำคัญระดับภูมิภาคและระดับชาติของสมาพันธรัฐสวิส สวนและพิพิธภัณฑ์พฤกษศาสตร์รัฐโวย้ายสถานที่ตั้งหลายครั้งสถานที่ปัจจุบันเปิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2489 ตั้งอยู่บนเนินเขามงทริองเลอแคร์ทางทิศใต้ใจกลางเมืองโลซานมีพันธุ์พืชมากกว่า 6,000 ชนิดทั้งในสมาพันธรัฐสวิสและจากทั่วโลกทั้งพืชเขตเทือกเขาแอลป์พืชน้ำพืชที่ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และอื่นๆขณะนี้กำลังจัดแสดงนิทรรศการเรื่องเมืองสีเขียวบอกเล่าเรื่องการจัดตั้งสวนและพิพิธภัณฑ์พฤกษศาสตร์รัฐโวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 ถึง 29 มกราคม 2566 นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์รวบรวมตัวอย่างพันธุ์พืชและสมุนไพรของรัฐโวและต่างประเทศจำนวนกว่าล้านตัวอย่างภาพเขียนพฤกษศาสตร์ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 18 จนถึงปัจจุบันแต่ละภาพมีชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อท้องถิ่นและคำบรรยายของพืชชนิดนั้นๆไว้ภาพที่เก่าแก่มากกว่าจะมีรายละเอียดน้อยกว่าภาพในยุคต่อมาเพราะศิลปินสามารถใช้เทคนิคและอุปกรณ์ที่ทันสมัยวาดภาพดีขึ้นทำให้ภาพคมชัดมีรายละเอียดภาพดีที่น่าสนใจเป็นผลงานภาพเหมือนพร้อมคำบรรยายลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของนางโรสลีเดคอนสตันต์นักพฤกษศาสตร์ชาวสวิสในสมัยคริสตศตวรรษที่ 18 นางโรสลีเดคอนสตันเป็นสตรีนักพฤกษศาสตร์รายแรกๆของโลกที่ผลงานยังใช้สอนวิชาธรรมชาติวิทยาในปัจจุบันการรวบรวมข้อมูลด้านพฤกษศาสตร์ที่ดีและครบถ้วนเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเพราะการศึกษาด้านพันไม้ส่วนใหญ่ต้องอ้างอิงจากข้อมูลเนื่องจากข้อมูลเป็นรากฐานของการศึกษาเรื่องราวต่างๆว่ามีความเป็นมาในอดีตและเชื่อมโยงต่อเนื่องถึงปัจจุบันอย่างไรทั้งด้านสภาพแวดล้อมอาหารและยารักษาโรคช่วยให้นักพฤกษศาสตร์ค้นคว้าข้อมูลได้ดีขึ้น แต่การรวบรวมข้อมูลเรื่องพันไม้ทำได้ยากเพราะบางครั้งไม่สามารถหาข้อมูลได้ นอกจากนี้นักวิจัยต้องทำงานหนักเพื่อจัดกลุ่มพืชพันธุ์ต่างๆเมื่อจัดกลุ่มได้จะทำให้ง่ายต่อการศึกษาทั้งยังต้องศึกษาข้อมูลจากอดีตจนถึงปัจจุบันเพื่อให้นักวิจัยรุ่นต่อไปมีข้อมูลไว้เป็นประโยชน์ในอนาคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองโลซานสมาพันธรัฐสวิส